เคครับ Alstom นะฮะ เวอร์ Alstom สี่สอง สี่สอง สี่สองสองสามครับเวอร์ ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคนรักรถไฟ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ด้วยนะฮะวันนี้กลับมาแล้วนะครับแอด หลังจากที่หายหัวไปนานนะครับ เข้าตั้งแต่ตอนไหนแล้วขบวนนี้ เข้าตั้งแต่ตอนไหนแล้ว
ไม่ใช่
เดี๋ยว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 เมื่อเช้าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเช้าไอ ในระบบมัน เขียนเพิ่งมา
ตามวันหน้าดูทางวันหน้าดู ซูเปอร์มาวันนี้
ฮะ รถเข้าตั้งแต่ตอนไหนแล้ว
เอาไม่เช้า
ฮะ เดี๋ยว จริงวะเนี่ย Alstom สี่สองสองสามนะฮะ เขากลับมาแล้วนะครับสี่สองสองสาม เข้าตอนไหนแล้วขบวนนี้
ก็เมื่อกี้
ทำไมตะกี้เข้าไปดูในระบบมันเพิ่งถึงปาดี แสดงว่าระบบมัน
ผมไม่อัปเดตเลย
อ๋อ มาแล้วครับ เรามาดูการต่อขอพ่วงกันนะฮะ ตอนนี้นะครับกลับเปลี่ยนป้ายเป็นริ้วขบวนรถ ท้องถิ่นขบวนที่สี่ห้าสองบ้างเรียบร้อยครับ เพิ่งถึงเหรอ ขบวนรถท้องถิ่นนะฮะขบวนที่สี่ห้าสองต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางนครศรีธรรมราชครับ แอดต้องกล่าวขออภัยโทษจริงๆด้วยนะฮะแอดมาไม่ทันขบวนสี่ห้าสามนะครับ ตลอดเลยแต่ ก็เอาเถอะนะ แทนละกันขบวนรถท้องถิ่นที่สี่ห้าสองแทน ขบวนรถเอ่อ ท้องถิ่นที่สี่ห้าสามแล้วกันนะฮะ ทำไมวันนี้ช้าจังอ่ะ อ๋อ เห็นในระบบมันเพิ่งมันเขียนว่าเพิ่งถึงปาดี อ๋อ เออ ก็บชสสี่แปดเก้านะฮะ โอ้โห คันนี้กลับมาเลย นึกถึงขบวนสี่ห้าหนึ่งมากสี่แปดเก้า อ่าเดี๋ยวพาเดินชมริ้วระหว่างรอขบวน เอ๊ะ เดี๋ยวแอดรอไปดักถ่ายตรงนู้นก่อนดีกว่านะฮะ อ่ะ เอ๊ะ ไฟตรงนี้เป็นไร ก็ แอดกลับมาแล้วนะฮะ หลังจากที่ เอ่อ แอดไปติดภารกิจมานะครับ ทำให้แอดไม่สามารถมาทำคลิปได้นะฮะ สี่สองสองสามนะครับเขากลับมาแล้วนะฮะ หลังจากที่ ไปทำขบวนรถ สินค้านะครับ ขบวนที่ เอ่อ หกสามสามนะฮะ ก็ตอนนี้กลับเปลี่ยนป้ายเป็นริ้วขบวน ตอนนี้ ขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่ห้าสามต้นทางจากสถานียะลาปลายทางสุไหงโกลก นะฮะ ขบวนรถที่เข้าจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่ห้าสาม ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางยะลา หรือขบวนรถท้องถิ่นเอ้ย เออนั่นแหละนะครับ ยะลาปลายทางสุไหงโกลกนะฮะ ซึ่ง โอ้โหนี้ล่าช้ากว่ากำหนดเวลาเลยนะครับ ตอนนี้กลับเปลี่ยนป้ายเป็นริ้วขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่ห้า สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนะฮะ รอออกจากสถานีครับผม ซึ่งตอนนี้ใกล้จะได้เวลาปล่อยแล้วนะครับขบวนสี่ห้าสอง โห บสพยี่สิบห้านะฮะ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนออกกันดีกว่านะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปรอชมขบวนรถท้องถิ่นที่สี่ห้าสองออกจากโกลกกันครับ